ตะเว้นห้อมขึ้นพี่น้องผมก็เป็นเวลาน่าจะหกโมงพี่น้องตอนนี้ เป็นหยังจังมากกลางคืนบ่ได้ เป็นหยังจังมากกลางคืนบ่ได้ เพราะว่า ฝนตกแห้งแบบฟ้าท่วมมาเลยเบื้องน้ำเอาพี่น้องนี่อยู่น้ำไหหน้าเบื้องน้ำเอาคันตกมือแรงซ้ำกันอีกนี่หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องบ้ามีสิผ้าใส่เบ็ดเงีย อ่า หวกดีๆแบบปลาคอสวบกุบกับกุบกับครับพี่น้องผมสวัสดีครับไปยามเบ็ดกันพี่น้องผม ไปยามโอ้ยโอ้ย ไปยามเบ็ดกันคือมันแรงมาโดน มันแรงมาโดนบามันตกมาเบิดแห้งมือขึ้นเนี่ยน้ำมันบ่ทันอิ่มตัวพี่น้อง ถ้าว่าน้ำมีได้ใส่เบ็ดแน่นอนพี่น้องน้ำมีได้ใส่เบ็ดแน่นอนพูดน้ำ เนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว บ้ามีขอขอมือแรงอีกแห้งๆเลยพี่น้อง มาแห้งๆเลยพี่น้องเอาแบบท่วมท่วงมาเลย เราใส่เบ็ดนี่สิมวนสุดๆไปเลยพี่น้องผม เอา เฮ้ย เอาเงียบ้ามีเอาไว้นี่ไปยามเบ็ด โอ้ย โอ้พี่ เงียอย่างย่างอยู่บ้ามีสีเสียบไปอีกมือแรงยังสีมายามเด้อครับเด้อ บ้ามีสีเสียบไปอีกมือแรงสีมายามหือมือสวยเพราะว่าน้ำมันน้ำไหมพี่น้อง มันเป็นน้ำไหม เฮ้ย รอกูว่ากูละว่ามันอันนกเป็ดบัดได้เทียบเป็ดพี่น้องผม แย่อีหลีสายตาคนเฮา มีน้ำทูมองแล้วพี่น้อง คุณนะ งามคักบ่ยโสธรเด้อพี่น้องเด้อณตรงนี้คือยโสธรหลังฝนตกกลางคืนแห้งๆแล้วฟ้าห้องฟ้าผ่าผู้ใดสิกล้ามายามเบ็ด คุณน่ะน้ำเต็มอยู่มันก็พอใส่ยุ่นแล้วคันแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะน้ำไหล พี่น้องว่าธรรมดาบ่หมู่บ้านตาแดงได้อยู่หันเนาะครับเนาะ อืม ยิ่งโง่คนถ้าเบิ่งสิมีปลาบ่ น้ำยังบ่ถือว่าแห้ง บ่ถือว่าหลายปานใดบ้ามีสิเสียบเงียไว้อีกเด้อครับเด้อ เพราะว่าคิดบ้ามีคาดว่ากลางเว้นเนี่ย ฝนอาจสิตก คันตกแล้วก็เข้าทางเฮาแน่นอนพี่น้อง เอาเบ็ดหลังอยู่นี่ โอ้จมพี่น้อง หลังแรกเขาเป็นจังได ร้อนเอา อุ้ยร้อนแบบดวงเบ็ดขึ้นมาอยู่พี่เลยพี่น้อง ลองแบบดวงเบ็ดขึ้นมาอยู่พี่เลย อืม ใส่ซ้ำไว้บ้ามีมันแจวนี่น้ำหลายๆจังสีแม่มันเหมาะใส่เบ็ดพี่น้องบ้ามีมักจังสีล่ะ แล้วก็ได้แต่หวังว่าฝนสิตกอีก ฝนคันฝนตกอีกให้มันรวดกันแท้นี่ บ้ามีมันใจว่าใส่ยังไงก็ได้พี่น้องตอนนี้เขาชิมล่างไปก่อนให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อครับเด้อคลิปยามเบ็ดเงี้ยหวกพี่น้อง เงี้ยหัวเข้า อืมเดี๋ยวขอเสียบเงี้ยก่อน คนเฮามันบ่ได้เก่งไปทุกเรื่องชั้นใดกะอย่าว่ากันครับ คือโกมิดเพิ่น เพิ่นเป็นสร้างตัดผมเนี่ยเสียบน้อยๆแบบเนี่ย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 แบบบ้ามีเห็นบ่ข้าวเดียวก็ได้กบก็ยุ่งสันเหี้ยก็ยุ่งสิเนี่ยเนี่ย มันบ่ได้โดนพ่อเมียพี่น้องเหี้ยลอยเนาะครับเนาะ เที่ยได้งูไปต้มตอนสวย ไป ต่อโอ้ยนี่หลังหนึ่ง อุ้ยหลังนี้เป็นจังไดพี่น้อง หลังนี้เป็นจังได หลังนี้เป็นจังได โอ้ยปลาตรงมา เป็นจังไดวะ อ้าวเป็นจังไดขออนุญาตเสียบพี่น้องเสียบ เดี๋ยวรอบสองก่อนพี่น้องผม หลักอธิบายลักษณะเหยื่อแนวนี้ กบคันกัดหางแนวนี้ เสียบปากเลยพี่น้อง เสียบปากเลยนั่นย้อนลงไป อย่าสาอยู่ใหญ่ นี่ย้อนลงไปแนวนี้ นี่พี่น้องนี่ ปานมาเห็นมันก็สิกินเองเนาะครับเนาะเขาเสียบปาก เขาเสียบปากจังสี่เขาก็ปล่อยไว้จังสี่พี่น้อง ไปต่อ ถือบจักตัวบ่เนาะนี่แหละครับไส้เบ็ดธรรมชาติแบบบ่เฟก มันเป็นแนวนี้แหละ อู้กว่าเขาคือมุนวะ โอ้บ่ถือพี่น้องบ่ถือ ใส่เสียบเงี้ยไหม โอ้ยคลิปนี้ผ้าพี่ผ้าน้องมาใส่เบ็ดซ้ำสองให้เบิ่งเถอะเนาะ นี่มันมีน้ำยังสี่แล้วแต่ว่าหมอกลางคืนละทางนี้พี่น้องบ้ามีวะ โอ้ยบ่ถือเลยบ่เหยียบแม่นผ้าโกมิดมาเนาะสะเนาะ อ่ะ บ่ถือก็ต้องถือละ ซ้ำมาเสียบเบ็ดเอาโลด อ่ะเรียบร้อยพี่น้องไป ต่อ ฟังทางนี้เขาเป็นยังไง เป็นแบบนี้จกหวกโลดพี่น้อง โอ้ยหลุดซ้ำ นี่หวกกัดหางแบบนี้นี่เสียบปากเลยพี่น้องผมนี่ บ้ามีภาวนาให้ฝนตกกลางเว้นเลยนี่ บ้ามีภาวนาให้ฝนตกกลางเว้นพี่น้องนี่ เรา ทุกอย่างสิได้ผลพี่น้อง คันฝนตกกลางเว้น หลังนี้ดิไปใส่ละปลาลูกคอก โอ้ยว่ามันสิสวบกับ โอ้ยังบ่ตายพี่น้อง เงี้ยยังอยู่ดีเด้อครับเด้อเงี้ยยังอยู่ดี ปลาควานบ่สนใจเลยตัวนี้ ปลาคอบ่สนใจเลยพี่น้อง ขนาดใส่สาเดนี่ นี่ เอ๊ะแปลกบ่หลอนเลย เอาอยู่นี่บ้างไอ้โกมิดบ่ใส่บ่ บ่ใส่ แปลก หลังนี้เด้พี่น้องเอา เอา ได้รุ่นแล้วพี่น้อง กว่าสิว่าได้รุ่นบ่พี่น้องผม กว่าสิว่าได้รุ่นบ่พี่น้องผม เบ็ดจม เบ็ดจม ยี่ห้า สิไปใส่เอาเหยื่อก้อนละว่าเบื้องต้น นี่เอาเหยื่อลอยเลยพี่น้อง เอาไปไงซะขันมึงหลอดไปได้ก็ได้ เบ็ดจมพี่น้องผม เบ็ดจมนี่เบื้องสภาพเบ็ด เบื้องสภาพเบ็ด ขวางค่าอ้าญะ พุ่นควางไป ถอดออกมา ดึงออกมาตัวทอแขนเนี่ยแม่ ตัวทอแขนเนี่ยแม่พี่น้อง ตัวทอแขนเนี่ยแม่ ดึงออกมา ดึงออกมาพี่น้อง อยู่ใส่ละ เออ อยู่ใส่พี่น้องตื่นเต้นรุ่นไปน้ำกันเอาเงียบไปก่อนเว้ย รุ่นไปน้ำกันพี่น้องผม อีหยังถือมันวะพี่น้อง ปลาคอใหญ่เนี่ยแม่ เอามันอยู่ใส่อันนี้ปลายมันอยู่ใส่พี่น้อง รุ่นน้ำกันพี่น้องผมรุ่นน้ำกันลังนี่ เออเออ โอ้ยนี่เบ็ดพี่น้อง โอ้ยบ่ถือนี่ดวงเบ็ด โอ้ยแต่เสียดายแต่ว่าลังนี่แม่ ของบักคักเลย สิบ่ตัวทอแขนหุ่นบ่วะ บ่ได้จักตัวก็บ่ว่าว่าแตะกังเว้นฝนตกบ่ามีบ่แค่ดีเด้ แต่กังเว้นฝนตกนี่ ปลามาหาบเอาแน่นอนพี่น้อง เสียบเงียมองเก้าแน่นอนพี่น้องผม มองเก้า มองเก้า มองเก้าพี่น้องผม อืม บ้า เฮ้ย เอาก็มีดบ่ได้เสียบเบ็ดอยู่นี่สมพี่น้อง เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนี่เบ็ดเสียบ่ มองจังสี่ต้องมีแล้ว หลังนี้มีหยังเกิดขึ้นบ่พี่น้อง ร้อนละติ เอาเงียมา เอาพี่น้องผมยี่ ฮ่ายี่ฮ่ายี่ฮ่า โอ้ยโอ้ยพี่น้องเกินได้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 เป็นจังใด เป็นจังใดพี่น้องผม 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 <laughs> ในที่สุดเขาก็ได้ต้มพี่น้อง ในที่สุดเขาก็ได้ต้มท่ามกลางแสง อาทิตย์ ที่สวยงาม ในที่สุดก็ได้ต้มบ้าวมีบอกแล้วบ้าวมีมันต้องหมานเบ็ดเสียหลังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลาควาใส่งามงามตัวงามงามพี่น้อง ปลาควาใส่งามงามตัวงามงาม เอาไว้ก่อน ไปยามให้เบิดพี่น้องผมเพราะว่าบ้ามีต้องเสียบเมียด้วยครับเด้อเขาจังมาลุ้นกัน เบ็ดเสียหลังหนึ่งอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เสียหลังหนึ่งอยู่นี่ หลังนี่เป็นยังไง เอ เอ ร้อนเดี๋ยวบ้ามีขอเสียบเมียก่อน <laughs> ไปพี่น้องผม มันก็พอได้มวนอยู่ตัวล่ะแต่ฝนตกกับเว้นบ้ามีมันใจว่าได้รุ่นกว่านี้อีก หลังนี่เป็นจังได ร้อนพี่น้องเอาบ่ร้อนเหลียเสียแท้ บ่ร้อนพี่น้อง บ่ร้อน บ่ร้อนเออ นั่นเงีย อืม อยู่ดีสบายไป เออ บ่ถือก็อย่าร้อนแม่ล่ะ บ่ก้มจูบบูบอยู่แถวนี้บ่เบียดเยียนนี่ มันคือสิห่างคักแท้โกมีด เอาอันนี้ก็บ่ร้อนพี่น้อง เอาบ่ร้อนนั่นๆเต้นต้องแดงต้องแดงอยู่นี่ บ่ร้อนคือกันเด้อครับเด้อ เต้นต้องแดงต้องแดงอยู่ดี เอาขาดซ้ำ เสียบไหม มาพี่น้องนี่ละให้มันหอยยังสีละ ไป ต่อไปเรื่อยๆ ใส่ละเบ็ดอยู่ใส่เนี่ยโอนี่ เอ๊ะบ้ามีของใจตาทางนี่โก้มีดบ่ใส่บ่คือจังได บ่มีเบ็ดเลยพี่น้อง งง อุ้ยหลังนี่เป็นจังไดพี่น้องหลังนี่เป็นจังไดเบ็ดคือตึงแท้ โอ้ยดึงย้อนร้อน เอามา เอามาพี่น้อง เสียบเนี่ย อ่ะพี่น้องผมทิ่มลงไป ทิ่มลงไป ต่อขึ้นมาจักหน่อย เขินเขินจังสีไปเรียบร้อย จังสี่มันมันต้องใส่ไหมแต่ว่าโคมิดคือบ่ใส่บ้ามีอุ้ยพี่น้องผมอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่น้องผมพี่น้องเบื้องหลังนี่ซอยกันดีๆพี่น้องเบื้องหลังนี่ซอยกันดีๆดึงพี่น้องดึงแล้ว ดึงแล้วเห็นบ่อน้ำคุ้นๆรุ่นไปน้ำกันกับการยามเบ็ดที่ตื่นเต้นที่สุดในโลก <laughs> สองตัวเชียงเชียงพี่น้อง สองตัวเชียงเชียง โอ้หลุดอยู่บ่หลุดโอ้หลุดอยู่บ่หลุดอยู่หลุดอยู่บ่หลุดอยู่บ่หลุดอยู่บ่ งามงามพี่น้องผมงามงาม ปลาคอหน้า ว้าวสองตัวซ้อนๆพี่น้อง <laughs> สองตัวซ้อนๆจริงเชียงงามงาม <laughs> เอ้ยแบบนี้ใส่ได้เบิดมือเว้ย อันนี้แม่นยังโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เบิดแล้วบ่บาทนี่เส้นนี่เบิดแล้วบ่ เฮ้ยอย่าว่า มันต้องมีอีกหลังหนึ่งไหม ไปใส่แล้วพี่น้องผม หืม บ่มีว่ะ หนึ่ง สองสามอีกสี่หลังพี่น้องจึงสีได้ ต้องเอาเบ็ดมาอีกสี่หลัง อู้ถือหลังสุดท้ายพอดี เอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง งามงามพี่น้องงามงาม ขอบคุณครับสวัสดีครับสองตัว ประสบความสำเร็จ เออ เดี๋ยวถ้าฝนตกกระเวียนซึ่งว่ามีคาดการณ์ว่าผิดดอกมันต้องตกแน่นอนพี่น้องนี่บรรยากาศแนวนี้มันต้องตกแน่นอนคันตกแล้วหลังฝนตกปุ๊บเฮามายามเอาเลยพี่น้อง สวัสดีครับ